BG Sport ครับ ตัดต่อเกมบุกมาอีกแล้วครับไปบอลเกเกเก้โก้โก้ ตัดต่อเกมบุกมาอีกแล้วครับไปบอลเกเกเก้โก้โก้ ตีลังกาม้วนเกลียวไป8รอบ
แหวกสองคืนกลับหลังตั้งกันใหม่ครับฝากที่ปอเปียก อ่านกล่าวขวาจังหวะนี้กลับมาที่ทางด้านฉิมพีอีกที กลับมาตรงกลางอีกทีครับฉิมพีลั่นแล้วครับจะมีเจ้าอาร์ตมาลองได้ช่วยทีหักมุมแล้วโอ้โหสมหวังยิงลูกนี้สุดสวยเลยครับ ตีลังกาวันนี้ขาจะปวดอ๋อ3 รอบแล้วลั่นแล้วก็จะมีเจ้าอาร์ตมาลองได้ช่วยทีหักมุมแล้วโอ้โหสมหวังยิงลูกจะมีเจ้าอาร์ตมาลองได้ช่วยทีหักมุมแล้วโอ้โหสมหวังยิงลูกนี้สุดสวยเลยครับ ตีลังกาวันนี้ขาจะปวดอ๋อ3 รอบแล้ว